เจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน นั่งตามสบายวางกายให้สบาย หยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้ชั่วครั้งชั่วคราวไม่ต้องประนมมือฟังไปด้วยน้อมสำเนียกตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราได้สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราแล้วหรือยัง ถ้ายังก็เริ่มเสียนะ หลวงพ่อเพียงแค่บอกแค่เล่าแค่เตือน การเจริญสติอานาปานสติการสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่ต่อเนื่องเป็นอย่างไร แล้วก็เชื่อมโยงเป็นอย่างไรหายใจอย่างไรถึงเป็นธรรมชาติมีความรู้ตัวทั่วพร้อม คำว่าปัจจุบันธรรมเป็นลักษณะอย่างไรเราต้องพยายามสร้างขึ้นมา ความคิดเก่าที่เกิดจากใจหรือว่าเกิดจากวิญญาณความคิดเก่าที่เกิดจากอาการของวิญญาณ ภาษาธรรมะท่านเรียกว่าขันธ์ห้า ขันธ์ทั้งห้าเป็นของทุกข์ทำไมท่านถึงว่าเป็นของทุกข์ เราจงมาเจริญสติเข้าไปรู้เข้าไปเห็นเข้าไปทำความเข้าใจเข้าไปสำรวจ ตั้งแต่ต้นเหตุทำไมใจถึงเกิด ทำไมใจถึงเป็นธาตุของกิเลสทำไมใจถึงหลงทำอย่างไรเราถึงจะคลายความหลงได้วิธีการอย่างไร ทั้งที่ใจของเราก็เป็นบุญฝักใฝ่ในบุญ แสวงหาธรรมอยากจะได้ธรรมอยากจะรู้ธรรมอยากจะเห็นธรรม มีการทำบุญให้ทานสิ่งพวกนี้ก็ปิดกั้นเอาไว้หมดนั่นแหละเพราะว่าการเกิดของใจมีเพียงแค่ความเกิดเขาก็ปิดกั้นตัวเขาเอาไว้ อีกอย่างหนึ่งนั้นเขามาสร้างขันธ์ห้ามาสร้างกายเนื้อมาสร้างความคิดอารมณ์ซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรม มาปกปิดตัวเขาเอาไว้ นอกจากปัญญาของพระพุทธองค์เท่านั้นแหละที่จะศึกษาสังเกตวิเคราะห์ชี้เหตุชี้ผล เห็นเหตุเห็นผลจนแยกจนคลายได้ตามทำความเข้าใจได้มองเห็นความเป็นจริงได้ชี้เหตุชี้ผลจนใจของเรายอมรับความเป็นจริงได้นั่นแหละ เขาถึงจะวางเขาถึงจะคลาย แล้วก็มาดับความเกิดของใจของวิญญาณของเราให้ได้ ก็ต้องพยายามศึกษาค้นคว้าเราอยากจะได้ธรรมเราอยากจะรู้ธรรมแต่การละกิเลสไม่มีการคลายการสังเกตการวิเคราะห์ไม่มีมันก็ไม่ได้ ถ้าเราหมั่นสังเกตหมั่นวิเคราะห์เห็นเหตุเห็นผลจนใจคลายได้ละกิเลสได้ เราไม่อยากจะได้ความสงบเราก็ได้ความสงบเพราะการละของเรามีการดับของเรามีเราต้องการความสงบและดับข่มเอาไว้หรือว่ามองเห็นความเป็นจริงจนละออกให้มันหมด จนเป็นความสะอาดบริสุทธิ์สงบแบบธรรมชาติเราก็ต้องใช้ปัญญาที่เกิดจากการเจริญภาวนา พระพุทธองค์ท่านสอนเรื่องอะไรสอนเรื่องอัตตาสอนเรื่องอนัตตาสอนเรื่องหลักของอริยสัจสอนเรื่อง ความเป็นจริงของชีวิตร่างกายของเรานี่มีอะไรบ้างซึ่งมีวิญญาณเข้ามาสร้างภพสร้างชาติขึ้นมา มีส่วนไหนส่วนเป็นรูปธรรมก็มีส่วนเป็นนามธรรมก็มี ส่วนรูปธรรมก็กายเนื้อของเราเขาทำหน้าที่อย่างไร ส่วนนามธรรมซึ่งมีวิญญาณเป็นตัวสุดท้ายในขันธ์ห้าของเราซึ่งท่านบอกว่าให้รอบรู้ในกองสังขาร กองสังขารทำไมท่านถึงเรียกว่าเป็นกองเป็นขันธ์ทั้งที่กายเนื้อของเราก็เป็นก้อนก้อนหนึ่งเราต้องแกงให้ออก ด้วยการเจริญสติแต่เวลานี้สติรู้ตัวของเรามันมีน้อย มีกระท่อนกระแท่น มีไม่ต่อเนื่องมีไม่เชื่อมโยงแล้วก็มีไม่เห็นเหตุเห็นผลเห็นต้นเหตุการเกิดการดับเราถึงมาสร้างเพียงแค่สร้างให้ต่อเนื่องกันสัก5 นาที10 นาทีนี้ก็ยังลำบากอยู่ วันหนึ่งมีกี่นาทีวันหนึ่งมีกี่ชั่วโมงเดือนหนึ่งมีกี่วันล่ะไอ้สติรู้ตัวเรา มีนิดเดียวมันจะไปทันกิเลสได้อย่างไรเราต้องมาสร้างจนเป็นจนชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผลจนสติที่เราสร้างจนกลายเป็นมหาสติ จากมหาสติจนกลายเป็นมหาปัญญา จากมหาปัญญาก็จนกลายเป็นปัญญาเอาไปใช้ ไปทำความเข้าใจชี้เหตุชี้ผลแต่เวลานี้เพียงแค่สร้างเราก็ยังทำไม่ได้ มันจะเอาไปชี้เหตุชี้ผลเอาไปประหัตประหารกิเลสได้อย่างไร ความเพียรของเรามีเพียงพอแล้วหรือยัง ความเสียสละของเรามีเพียงพอแล้วหรือยัง ความกระตือรือร้นการฝักใฝ่การสนใจอบรมใจของตัวเราใจของเรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนหรือว่ามีความแข็งกระด้าง ใจของเรามีพรหมวิหารมีความกตัญญูกตเวทีหรือเปล่า เราต้องพยายามวิเคราะห์ไม่ใช่จะเอาตั้งแต่ทิฏฐิมานะอำนาจของกิเลสเข้าห้ำหั่นกัน คอยตั้งแต่อคติคนโน้นคนนี้คอยเพ่งโทษคนโน้นคนนี้มีแต่คนโง่คนพลาดเท่านั้น ที่ไปมองโลกในแง่ร้ายมองโลกในแง่ไม่ดีเราต้องมาแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเราเอาชนะตัวเรา สร้างความขยันหมั่นเพียรสร้างความรับผิดชอบให้มีให้เกิดที่ใจของเรา ทุกคนก็มีบุญอยู่แล้วก็ต้องพยายามสร้างความเพียรให้มีให้เกิดขึ้น ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่พลั้งเผลอแล้วเริ่มขึ้นมาใหม่ความเป็นจริงมีอยู่เหตุมีอยู่ผลมีอยู่ หลักธรรมมีอยู่แนวทางมีอยู่ พระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบแล้วก็เอามาเปิดเผยท่านว่าให้ปฏิบัติอย่างนี้ทำอย่างนี้จะเห็นอย่างนี้ การเจริญสติจะเข้าไปรู้เข้าไปเห็นการแยกรูปแยกนามตามทำความเข้าใจ เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในกายของเราในขันธ์ห้าของเราอันนี้เป็นส่วนรูปนะอันนี้เป็นส่วนนามนะ กายวิเวกเป็นอย่างนี้ใจวิเวกเป็นอย่างนี้ การละกิเลสหยาบเป็นอย่างนี้การละกิเลสละเอียดเป็นอย่างนี้การทำความเข้าใจเป็นอย่างนี้ เราจะไปหนีสมมุติมันหนีไม่ได้เพราะว่ากายของเราเป็นก้อนสมมุติเราต้องทำความเข้าใจให้เคารพสมมุติอยู่กับสมมุติเคารพสมมุติ สมมุติในกายของเราแล้วก็สมมุติที่ล้นออกไปสู่โลกธรรมอีก เราต้องพยายามทำความเข้าใจกันไม่ว่าพระว่าโยมว่าชี อย่าไปเกียจคร้านหลวงพ่อเพียงแค่เล่าแค่ชี้แค่แนะแค่บอกวิธีสื่อความหมายของภาษาสมมุติที่จะดำเนินให้ถึงเท่านั้นพวกท่านจะไปทำหรือไม่ ก็เป็นสิทธิ์ของพวกท่าน ถ้าไปทำเห็นปรากฏการเป็นอย่างนี้ปรากฏขึ้นกับเราเป็นอย่างนี้เราก็จะได้รับความจริงเป็นอย่างนี้ทั้งที่แนวทางนั้นมีมาตั้งนาน มีมาตั้งนานแล้วแหละถ้าเราชนะเราแล้วเราก็จะชนะไปหมด ก็ต้องพยายามกันอันนี้ก็ใกล้จะออกพรรษาอีกไม่นาน วันพรุ่งนี้วันที่ วันเสาร์จะได้มีคุณหมอผู้ใจบุญมีคุณหมอผู้ใจดี ท่านจะออกมาตรวจให้ลูกหลานให้ทุกคน โรคตาแดงโรคตาแดงใครมีลูกมีหลานเขาออกมาตรวจเพราะว่าโรคตาแดงกำลังจะระบาด หลายที่แล้วแหละหลายจังหวัดท่านก็จะออกมาตรวจมาดูแลรักษาให้ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มาดูแลรักษามาตรวจโรค ต้อกระจกทุกสิ่งทุกอย่างก็พากันออกมามีคุณหมอผู้ใจบุญมีคุณหมอผู้ใจดีแล้ววันนี้ก็ประมาณสัก3 โมงเช้าพระเราชีเราก็ช่วยกันหล่อเสาเทเสา ปูนประมาณสัก2 คิวเรามีโอกาสเราได้มาสร้างกองบุญเอาไว้ ให้กับสถานที่ให้กับคนรุ่นลูกรุ่นหลานพวกเราจากไปคนรุ่นหลังก็จะได้มาสานต่อ พวกเราก็จะได้อยู่ดีมีความสุขขณะยังมีลมหายใจอยู่เราอยากจะได้ธรรมชาติ เราก็ต้องพยายามปลูกสร้างธรรมชาติขึ้นมา เราไม่อยากจะได้เราก็ต้องได้เพราะการกระทำของเรามีเราอยากจะได้ทำเราก็ต้องหมั่นอมปลบใจของเรามันละกิเลสออกจากใจของเรา เราไม่อยากจะให้ใจของเราสะอาดก็ต้องสะอาดเพราะการละกิเลสของเรามี ถ้าการละกิเลสไม่มีการเจริญสติไม่มีมีแต่ความอยากจะได้ทำมีแต่ความทะเยอทะยานอยากจะไปหาที่ไหนมันก็ไม่ได้หรอก ถ้าเรารู้จักละตัวเราแก้ไขตัวเราอบรมใจของเราอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นมา จนกระทั่งนอนหลับตื่นขึ้นมาเอาใหม่แก้ไขใหม่เราไม่อยากจะได้เราก็ต้องได้เพราะการกระทำของเรามี ให้รู้ด้วยเห็นด้วยเข้าถึงด้วย ให้เข้าถึงให้รับความสงบความสุขนั้นด้วยนั่นแหละท่านถึงบอกให้เชื่อเอาละวันนี้หลวงพ่อขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกัน พากันไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจกันเอา